ใครเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับผม พอจะออก map ทีวีครับผม แต่ก็ดันเจอคนดักอยู่ทาง main ครับผม ไปดูที่ว่าผมจะออกได้หรือเปล่า
เน็ตพี่เบิร์ดไปเน็ตเน็ตพี่หมด
โอ๊ย ตายตายตาย
พี่เบิร์ด แม่ทันปะเนี่ย
ทัน
มันเท่ากันเดะเลย
ไม่รู้ลองดูดู
ไอ้เหี้ยเท่ากันเป๊ะเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย เป๊ะเป๊ะเลย เป๊ะ แบบนี้มีแม่งเป๊ะเลยอ่ะ
สี่ไม่ทัน ช้าช้าวิหนึ่ง ช้าวิหนึ่งเฮ้ย โอ๊ย